สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายแผนการจ่ายรายได้ของ fingo นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องแผนการจ่ายรายได้ จะขอพูดถึงที่มาที่ไปของ fingo สักเล็กน้อยนะครับ ในภาพนะครับจะเป็นผู้ก่อตั้ง fingo นะครับมีด้วยกัน 3 คน คนที่อยู่ตรงกลางจะเป็น CEO ชื่อคุณแจ็คหยีเป็นผู้ถือหุ้นหลัก คนซ้ายชื่อคุณเมสซี่ คนขวาชื่อคุณยันดองนะครับ ซึ่งทั้ง 3 คนนี้โปรไฟล์น่าสนใจมากๆครับ โดยเฉพาะคุณแจ็คหยีนะครับ เพราะว่าเคยเป็นผู้บริหารระดับสูงของอาลีบาบามา 13 ปี เป็นคนที่มีความสามารถมากนะครับ จนแจ็คหม่าไว้ใจให้ดูแลแอปพลิเคชัน Tmall ของอาลีบาบา สามารถสร้างรายได้มากกว่าล้านล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับ fingo ได้เริ่มต้นครั้งแรกที่ประเทศจีนที่เมืองหางโจว มีการตั้งออฟฟิศ fingo กรุ๊ปที่ฮ่องกง แล้วก็มีออฟฟิศที่ไทยอยู่ตึก G Tower ชั้น 33 ซึ่งเป็นออฟฟิศชั่วคราวของ fingo แล้วก็ช่วงนี้ก็มีการหาออฟฟิศที่มีขนาดใหญ่ขึ้น รวมถึงการปักหลักสร้างธุรกิจในไทย ก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้นะครับ fingo ได้มีการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพื่อประกอบธุรกิจอีคอมเมิร์ซขายสินค้าบนแพลตฟอร์ม คล้ายๆกับ Lazada Shopee บ้านเราครับ ถามว่าเวลานี้ทำไมต้องอีคอมเมิร์ซใช่ไหมครับ บุคคลในรูป 2 คนนี้ คนซ้ายชื่อเจฟ เบซอสนะครับ เป็นคนที่รวยอันดับหนึ่งของโลก เป็นเจ้าของเว็บไซต์ขายปลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ชื่อเว็บ Amazon หลายคนคงจะทราบดี ถ้าเกิดสังเกตนะครับ ตัว A จะมีลูกศรโยงไปถึงตัว Z หมายความว่าสินค้าเขาจะมีตั้งแต่ตัว A จนถึงตัว Z เลยนะครับ แล้วก็คนขวามือนะครับ ชื่อแจ็คหม่านะครับ เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศจีนนะครับ เป็นเจ้าของเว็บไซต์อาลีบาบาซึ่งเป็นเว็บไซต์ขายส่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูสถิติการใช้งานอินเทอร์เน็ตและก็โซเชียลมีเดียของคนไทยนะครับพบว่าคนไทยใช้งานอินเทอร์เน็ตและก็โซเชียลมีเดียเนี่ยมากกว่า 52 ล้านคน จากจำนวนประชากร 70 ล้านคนนะครับ กว่า 97%ของคนใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับใช้งานผ่านทางโทรศัพท์มือถือเป็นหลัก ซึ่งใช้งานเป็นเวลานานเกือบ 5 ชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียว คนไทยกว่า 82%นะครับเคยซื้อสินค้าหรือว่าบริการผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งส่วนใหญ่กว่า 69%เนี่ยซื้อจากมือถือเป็นหลักนะครับ เรามาดูตัวอย่างธุรกิจอีคอมเมิร์ซในไทยนะครับ อย่างเช่นเว็บ Shopee กันบ้างนะครับ เมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับเขาจัดโปรโมชั่น 12/12 สามารถขายสินค้าเพียงแค่วันเดียวเนี่ยนะครับได้ 80 ล้านไอเทม ก็คือ 80 ล้านชิ้นนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าสมมุติสินค้าชิ้นละ 100 บาทนะครับ คูณเข้าไป 80 ล้านชิ้น สร้างมูลค่าได้ 8,000 ล้านบาทเพียงแค่วันเดียวนะครับ ผมมองไม่ออกเลยนะครับว่าจะมีธุรกิจไหนที่สามารถสร้างยอดขายได้ 8,000 ล้านเพียงแค่วันเดียวนะครับ เรามาดู 10 อันดับแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่มีผู้ใช้งานสูงสุดในประเทศไทย อันดับ 1 ก็คือเป็น Lazada นะครับประมาณ 44 ล้าน อันดับที่ 2 ก็จะเป็น Shopee นะครับประมาณ 31 ล้านนะครับ แล้วก็ตัว fingo เนี่ยเพิ่งเปิดตัวเข้ามาเมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ มีเป้าหมายภายในครึ่งปีแรกนะครับ ต้องการที่จะขึ้น top five ในตารางนะครับ ตอนนี้เนี่ยอันดับที่ 3 จะอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านกว่า อันดับที่ 4 2 ล้านกว่านะครับ อันดับที่ 5 อยู่ที่ 2 ล้านกว่าเหมือนกัน แสดงว่า fingo จะขึ้นมาอยู่ top five ก็ต้องทำสมาชิกขึ้นมาให้ได้อยู่ที่ประมาณ 3-4 ล้าน ถึงจะติด top five นะครับ แล้วทำไมต้องทำ fingo ใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากมีธุรกิจส่วนตัวสักธุรกิจหนึ่งณเวลานี้ แล้วก็เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ลองนึกดูว่าต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ดี บางธุรกิจอาจจะต้องใช้เงินทุนหลักหมื่น หรือบางธุรกิจอาจจะต้องใช้เงินทุนหลักแสนเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า fingo เนี่ยใช้เงินทุนเพียงแค่ 1,599 บาท ลงทุนครั้งแรกครั้งเดียวเราก็สามารถทำธุรกิจได้แล้วนะครับ แถมยังไม่มีความเสี่ยงอีกด้วยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องซื้อสินค้าเพื่อรักษายอดรายเดือนเหมือนธุรกิจ MLM แบบเก่านะครับ เวลาสมาชิกซื้อสินค้าในแอป บริษัท fingo ก็จะจัดส่งสินค้าให้กับเรานะครับ แถมคนที่แนะนำสมาชิกเนี่ยก็จะได้ cashback หรือว่าเงินคืนอีกตั้ง 10% นะครับ เราเองไม่ต้องทำบัญชีนะครับ เพราะว่าระบบจัดการให้หมด สามารถขยายธุรกิจได้ง่าย สร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดเลยทีเดียว และในยุคสมัยนี้นะครับ ห้างสรรพสินค้าเนี่ยเหมือนโชว์รูมเลยนะครับมีเอาไว้เดินตากแอร์เล่นนะครับ เวลาเราจะซื้อของเราก็ไปดูว่าของเป็นยังไงนะครับ แต่เวลาเราจะสั่งของจริงๆเนี่ย อยากซื้อทีวีแล้วก็มาสั่งใน fingo อยากซื้อตู้เย็นแล้วก็มาสั่งใน fingo อยากซื้อเครื่องซักผ้าแล้วก็มาสั่งใน fingo อยากซื้อโทรศัพท์มือถือแล้วก็มาสั่งใน fingo นะครับทำไมต้องสั่งใน fingo นะครับ เพราะว่าถ้าเราสั่งใน fingo แล้วเราได้เงินคืนแบบนี้สั่งไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแผนการจ่ายรายได้ของสมาชิก fingo กันนะครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนฟรีผ่านเบอร์มือถือส่วนตัวเราแล้วนะครับ เราก็จะเป็นตำแหน่ง shopper นะครับ ก็คือได้คูปองส่วนลดทันทีเลย 50 บาท ตรงนี้เนี่ยเราสามารถช้อปปิ้งสินค้าในแอปพลิเคชันได้เลยในราคาส่วนลด แต่ว่าเรายังไม่สามารถสร้างรายได้ได้ เราจะต้องทำการอัปเกรดเป็นสมาชิก VIP ก่อน คือสั่งซื้อสินค้าชุดของขวัญนะครับ ราคา 1,599 บาท ที่ทาง fingo จัดไว้ให้นะครับ หลังจากที่เราซื้อสินค้าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะกลายเป็นตำแหน่ง Preferred Shopper นะครับ หรือว่า PS นั่นเองนะครับ สิ่งที่ PS จะได้ก็คือได้สินค้าที่เราสั่งซื้อนะครับ ไอ้1,599 บาทเนี่ยไม่ใช่เป็นจ่ายค่าสมัครนะครับ ก็คือเป็นการซื้อสินค้าของเราเองนะครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือเราจะได้คูปองส่วนลดมูลค่า 1,500 บาท ใช้เป็นส่วนลดในการช้อปปิ้งของเรา แล้วก็อันที่3นะครับเราก็จะได้ลิงก์ส่วนตัวนะครับในการทำการตลาดเพื่อสร้างรายได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันแบบช้าๆเลยนะครับ ตอนนี้เราเป็นตำแหน่ง PS ใช่ไหมครับ เราส่งลิงก์ให้เพื่อน แล้วก็เพื่อนลงทะเบียนฟรีผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อนก็จะเป็นตำแหน่ง SP หรือว่า Shopper นั่นเองนะครับ เพื่อนยังไม่ได้อัปเกรดนะ เพื่อนสามารถซื้อสินค้าในแอป fingo ได้นะครับ เราก็จะได้ 10% ของราคาขาย สมมุติเพื่อนซื้อสินค้าในแอป fingo ราคา 1,000 บาทนะครับ เราก็จะได้ 100 บาท โอเคนะครับ อันนี้คือรายได้ส่วนแรกนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ เรามีสมาชิก shopper นะครับ สั่งซื้อสินค้าเราก็จะได้คอมมิชชั่น 10%นั่นเองนะครับ ทีนี้รายได้ส่วนที่2นะครับ เราเป็น PS นะครับ แล้วเราแนะนำ PS นะครับ เราก็จะได้ค่าแนะนำเนี่ย 375 บาทต่อ 1 คนนะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ อันนี้ถ้าเกิดเราแนะนำวันหนึ่งได้ 2 คนนะครับที่เป็น PS นะครับ เราก็จะได้ 750 บาท ซึ่ง 750 บาทเนี่ยผมว่ามากกว่าค่าแรงขั้นต่ำปัจจุบันเลยนะครับ และถ้าเราอยากจะได้สิทธิประโยชน์และก็รายได้ที่มากขึ้นนะครับ ผมแนะนำให้รีบทำคุณสมบัติเปลี่ยนตำแหน่งให้เป็น AM นะครับ เรามาดูว่าเปลี่ยนตำแหน่งเป็น AM ต้องทำยังไงบ้าง การเปลี่ยนตำแหน่งจาก PS เป็น AM ทำง่ายมากครับ เราและทีมงานช่วยกันแนะนำ PS ให้ครบ 30 คนรวมตัวเรานะครับ แต่ใน 30 คนนั้นต้องเกิดจากการแนะนำจากเราเองเนี่ย 10 คน แค่นี้เราก็จะเป็น AM แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูรายได้ของ AM นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นมาเป็น AM แล้วเนี่ย รายได้เราจะเพิ่มขึ้นยังไงบ้างนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนเหมือนเดิมครับ รายได้จากการที่ shopper สั่งซื้อสินค้าเราก็ได้คอมมิชชั่นนะครับ แล้วก็รายได้จากการแนะนำหรือว่า Incentive นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ AM แนะนำ SP หรือว่า shopper แล้วก็ shopper มีการสั่งซื้อสินค้า ตรงนี้เราจะรับเพิ่มเป็น 14% นะครับ แล้วก็ shopper อัปเกรดตัวเองขึ้นมาเป็น PS นะครับ แล้วก็มีการสั่งซื้อสินค้า ตรงนี้เรายังรับเพิ่มอีก 4% นะครับผม แล้วก็รายได้ในส่วนที่2นะครับ เป็นรายได้จากการแนะนำ ตอนนี้เราเป็นตำแหน่ง AM นะครับ เราแนะนำคนที่เป็น PS เข้ามา 1 คนเนี่ย เราจะรับ 750 บาทนะครับ และข้อดีของการเป็นตำแหน่ง AM มันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้า PS นะครับใต้องค์กรเรานะครับ แนะนำ PS นะครับ เขาก็จะได้รายได้ของเขาอยู่แล้วนะครับ 375 บาท แต่เราได้ด้วยนะครับ 375 บาท สรุปง่ายๆก็คือ PS ที่อยู่ใต้องค์กรเราทุกคนนะครับ มีการแนะนำ PS เข้ามาใหม่เนี่ย เขาก็ได้รายได้ของเขาอยู่แล้ว 375 บาท แต่เราเป็นตำแหน่ง AM เนี่ยสามารถรับรายได้ร่วมด้วยนะครับ 375 บาทเช่นกันครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทีมงานเราเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นมาเป็น AM และมี PS ที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยภายใต้องค์กร AM เนี่ยนะครับเรายังรับร่วมด้วยอีก 75 บาทครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าเราอยากจะได้สิทธิประโยชน์และก็รายได้ที่มากขึ้นนะครับ เราต้องรีบทำให้ตัวเองเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งจาก AM ขึ้นมาตำแหน่ง AT ครับ ซึ่งตำแหน่ง AT เนี่ยนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงสุดของบริษัท fingo แล้วนะครับ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 500,000 บาทแน่นอนครับ การทำคุณสมบัติเพื่อขึ้นตำแหน่ง AT นะครับ ข้อที่ 1 ต้องมีตำแหน่ง AM อย่างน้อย 3 คนที่เกิดจากการแนะนำโดยตรงของเรานะครับ ข้อที่2นะครับต้องมีตำแหน่ง AM ภายใต้องค์กร 4 คนนะครับ ชั้นไหนก็ได้ครับ แล้วก็ข้อที่ 3 มีตำแหน่ง PS นะครับรวมทั้งองค์กรนะครับไม่ต่ำกว่า 500 คนนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเปลี่ยนตำแหน่งเป็น AT ได้แล้วครับ ทีนี้เรามาดูรายได้ของ AT กันบ้างนะครับ การจ่ายรายได้ก็จะมี 2 ส่วนเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราเป็น AT นะครับ ถ้าเกิดเราสมัคร SP หรือว่า Shopper เข้ามานะครับ เขามีการสั่งซื้อสินค้านะครับ ตรงนี้เราก็จะได้รายได้ 15.6%หรือว่าได้คอมมิชชั่น 15.6%นั่นเองนะครับ และถ้า SP นะครับอัปเกรดตัวเองขึ้นมาเป็น PS นะครับ ยอดสั่งซื้อภายใต้องค์กร PS นะครับ เราก็จะได้รับ 5.6%นะครับ และถ้าเกิดว่าจาก PS นะครับ เปลี่ยนตำแหน่งขึ้นมาเป็น AM นะครับ ยอดสั่งซื้อภายใต้องค์กร AM นะครับ เราก็จะรับเพิ่มอีก 1.6%นะครับ ถ้าทีมงานเรานะครับ เปลี่ยนตำแหน่งขึ้นมาเป็น AT นะครับ เป็นตำแหน่งเดียวกันกับเรานะครับ ยอดสั่งซื้อที่เกิดจากการซื้อสินค้าเนี่ยนะครับ AT รับคอมมิชชั่นเท่าไหร่นะครับ เราก็จะรับ matching จาก AT เนี่ย 20%นะครับ แล้วก็รายได้ในส่วนที่2นะครับ รายได้จากการแนะนำนะครับ ถ้าตอนนี้เราเป็นตำแหน่ง AT นะครับ เราแนะนำ PS เนี่ยนะครับหนึ่งคนที่เราแนะนำเนี่ยเราจะรับ 1,013 บาทนะครับ แล้วถ้า PS นะครับที่เราแนะนำเข้ามานะครับเขาไปแนะนำเพื่อนของเขาต่อนะครับ เขาก็จะได้ 375 บาทของเขาอยู่แล้วนะครับ เราก็จะรับร่วมด้วย 638 บาทนะครับ สรุปง่ายๆก็คือนะครับ ภายใต้องค์กร PS นะครับที่มี PS เกิดขึ้นใหม่นะครับ เราก็จะรับร่วมด้วย 638 บาทนะครับ แล้วก็ภายใต้องค์กรของ AM นะครับที่มีการแนะนำ PS เข้ามาใหม่นะครับ เขาก็ได้รายได้ของเขาอยู่แล้วนะครับ เราก็จะได้ร่วมด้วย 263 บาทนะครับ แล้วก็ภายใต้องค์กร AT นะครับที่เกิดการแนะนำ PS เข้ามาใหม่นะครับ เราก็ยังรับร่วมด้วยอีกคนละ 75 บาทนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือแผนการตลาดของบริษัท fingo นะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ฟังแล้วยังไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถฟังซ้ำได้ หรือปรึกษาคนที่แนะนำเราเข้ามานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ